สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ป้าต๋อยจะมารีวิว มองเห็นหรือเปล่า แต่รีวิวของที่สั่งมา โอ้ ไม่เห็นเลยอะ อ้าว แต่จะแกะดูกัน
เรามาแกะกันเลยจ้าเพื่อนๆ มาดูพร้อมกันเลย
แทนแทนแทน <laughs> โอ้โห สบู่ เพื่อนๆ ป้าต๋อยสั่งสบู่ สบู่ราคาโรงงาน 10 ก้อน โอ้ ก็ก้อนใหญ่นะ หอมฟุ้งเลยเพื่อนๆ 2 4 6 8 10 10 ก้อน 130 บาท ก็จัดว่าไม่แพงเนาะ เพราะที่เขาขายในร้านสะดวกซื้ออะ ก้อนกลมๆ แบบนี้นะ สีส้มที่ป้าต๋อยเคยซื้อใช้อะ มันตั้งเท่าไหร่อะ 28 บาท ก้อนหนึ่ง 28 บาท ไอ้นี่มัน 10 ก้อน 130 อะเพื่อนๆ มันก็ตกกับก้อน 13 บาทเอง มันไม่แพงเนาะ มันเป็นโรงงานสบู่ โรงงานเขายังไม่ทันแพ็ค เนี่ย เห็นไหม ก้อนมันทำไม่สวย ไม่เข้ารูปทรงอะไรแบบนั้นเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้แพ็ค ไม่ได้ห่อ เขาก็เลยเอามาขายโละๆ 10 ก้อน 130 บาท เพราะยังไงเราเอามาเราก็ต้องใช้ ถึงเขาแกะ เอ้ย ถึงเขาห่อมาอย่างดิบดีใช่ไหม พอมาเราก็ต้องแกะใช้อยู่ดี ไอ้สั่งอย่างนี้ไม่ดีเหรอ เนาะ ก้อน 13 บาท เอาละ หอมนะ มันเป็นรวมกันอะ มันคละกัน สบู่คละ อย่างละสอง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  แต่ป้าต๋อยจะชอบสีส้มมากกับเพื่อน ป้าต๋อยเคยใช้อยู่สีส้ม ป้าต๋อยว่ามันหอมนั่นดี แล้วก็ฟองเยอะนะสบู่พวกเนี้ย ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะเพื่อนเนาะ คุ้มค่า 10 ก้อน 130 บาท ก็โอเค โอ้ใช้ได้หลายเดือนแล้วเนี่ย ก้อนนี้ใช้เกือบเดือนมั้ง ที่ป้าต๋อยใช้อะ ที่ป้าต๋อยซื้อมาป้าต๋อยจะหั่นเป็น4เสี้ยวนะ ใช้ทีละเสี้ยว ก็โอเคอยู่ มันจะออกกลิ่นอะไรนะ อันนี้สีเขียว อันนี้ออกคล้ายๆขิงหรือกาแฟอะไรสักอย่าง 10 ก้อน กะว่าใช้สัก 4-5 เดือน <laughs> อันนี้คล้ายๆ คล้ายๆอะไรนะ คล้ายๆสบู่ยา อันนี้กลิ่นคล้ายๆสบู่ยา สีสุดท้าย อันนี้คล้ายๆสตรอเบอรี่หรือว่าอะไร สตรอเบอรี่ <laughs> มีเพชรนะ กลิ่นละ2ก้อน 5 กลิ่น ก็โอเคอยู่ โอเค โอเค เดี๋ยวลองใช้ดูว่ามันจะดีหรือเปล่า ถ้าดีก็ที่หลังได้สั่ง ที่หลังได้สั่งอีก ก็ได้ใช้นะจ๊ะเพื่อน <laughs> มารีวิวให้ดู ถ้าเพื่อนสนใจก็สั่งซื้อได้เลยในเฟซ สบู่ราคาโรงงาน นานเนี่ย จะทดลองดูว่า 10 ก้อนนี้จะใช้ได้สักกี่เดือน โอ้ แต่ก็ไม่แน่ป้าต๋อยน่าจะใช้อาบน้ำให้หมาด้วย ทั้งคนทั้งหมา เดี๋ยวจะเช็คดูว่า 10 ก้อนนี้ จะได้สักกี่เดือน แต่ป้าต๋อยก็ว่าคุ้มนะ 130 ถ้าเกิดเราซื้อสบู่เนี่ยก้อนหนึ่งใช้ไม่ได้เดือนนะ ป้าต๋อยซื้อมาก้อนหนึ่งป้าต๋อยหั่นเป 4 ชิ้น เดือนหนึ่งมันก็ไม่พออ่ะ มันต้องมีก้อนที่สองอีก แต่ก้อนที่สองก็ไม่ทันหมดไง เราก้อนกว่า เดือนหนึ่ง เราก้อน ก็ตีว่าสามก้อน 2 เดือน น่าจะได้อยู่ เนาะ สามก้อน 2 เดือน แล้วก็หกก้อน 4 เดือน เก้า 4 เดือน 6 เดือน 5-6 เดือนก็คุ้มแล้วป้าต๋อยว่า แค่ก้อนละ 13 บาทเองนี่ โอเค โอเคจ้าเพื่อนๆ นี้ป้าต๋อยก็ฝากไว้แค่นี้จ้า มารีวิวสบู่ให้เพื่อนๆ ดู ต๋อยขอจบแค่นี้ก่อนนะจ้าทุกคน แหม สีน่ากินมากเลยสบู่ป้าต๋อย <laughs> โอเค ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ้า สวัสดีจ้า